เพราะนั้นเนี่ยก็เลยให้ชื่อเมนูนี้นะคะว่า Honey Latte Thai Tea ค่ะ หรือว่าชาไทยนมน้ำผึ้งนะคะ ก็ได้เป็นนมหวานๆหอมๆน้ำผึ้งนี่แหละ คือมันจะเป็นแบบเหมือนชานมที่ไม่ได้เนื้อหนักๆอะค่ะ สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเนก็จะมาแชร์เมนูอร่อยๆนะคะ จากคลิปที่แล้วเราทำมาเป็นชาไทยน้ำผึ้งนะคะ เป็นแบบใสหรือว่าเป็นแบบชาดำเย็นนั่นเองค่ะ แต่วันนี้นะคะเราจะมาทำเป็นแบบสไตล์ของลาเต้นะคะ หรือว่าชาไทยใส่นมนั่นเองค่ะเนก็เลยให้ชื่อเมนูนี้นะคะว่าชาไทย honey latte ค่ะมานะคะ ถ้าภาษาอังกฤษก็ honey latte Thai tea เนาะพอเป็นภาษาไทยชาไทย honey latte นะคะ โอเคค่ะ วันนี้เราจะมาทำกันแบบ 3 แก้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ 12 ออนซ์ 16 ออนซ์ แล้วก็ 22 ออนซ์นะคะสำหรับสูตรเมนูชาไทย honey latte นะคะ เราก็จะมีวัตถุดิบก็คือจะมีชาเนี่ยก็คือจะใช้เป็นชาของ Oriental Coffee นะคะ Thai tea เนี่ย ซึ่งเราก็จะทำมาเป็นน้ำชาไว้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ และเนี่ยก็จะมีนมสดค่ะ ใช้เป็นนมสดรสจืดค่ะ เป็นของเอมิลนะคะ แล้วก็มีน้ำผึ้งค่ะของดอยคำ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำเมนูชาไทย honey latte กันนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มที่ 92 ออนก่อนค่ะ สูตร 92 ออนนะคะเนี่ยก็จะใส่นมสดลงมาที่แก้วก่อนเลยนะคะ นมสดเราจะใส่ลงมาที่ 3 ออนค่ะ นี่ก็ใส่นมสดลงมาก่อนเลยนะคะ 3 ออน นี่ค่ะ 3 ออน เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาเพิ่มความฮันนี่ก็คือน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งเนี่ยจะใส่ลงมาที่ 20 ml ค่ะ ก็จะหวานกำลังแบบไม่มากไม่น้อยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครชอบหวานมากกว่านี้ก็ใส่น้ำผึ้งให้เยอะกว่านี้ค่ะ ถ้าใครชอบหวานน้อยกว่านี้ก็ใส่น้ำผึ้งให้น้อยกว่านี้ค่ะ แล้วก็เทลงมาผสมกับนมเลยนะคะ เทเลย แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ก็พอความน้ำผึ้งกับนมเนี่ย นมเขาเย็นใช่ไหมคะ น้ำผึ้งเขาก็อาจจะแบบผสมกับนมยากนิดนึงนะคะ ก็อาจจะต้องคนเยอะๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็คนเลยนะคะ อันนี้เราใช้เป็นน้ำผึ้งแท้นะคะ ไม่ได้ใช้เป็นแบบพวกไซรัปน้ำผึ้ง เพราะฉะนั้นก็คือไม่ต้องการความแบบให้เป็นแบบกับสุขภาพด้วยนะคะ ได้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็ ตักน้ำแข็งใส่ค่ะ น้ำแข็งเต็มแก้วนะคะ พอน้ำแข็งเต็มแก้วแล้วเนี่ยจะเทน้ำชาไทยค่ะ น้ำชาเราจะเทลงมาที่ 50 ml นะคะ นี่ก็เทเลยค่ะ สำหรับสูตรแก้ว 22 ออน เพราะสำหรับสูตรแก้ว 12 ออนค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือพอมาเป็นเมนูชาไทย honey latte เนี่ยคือ กลายเป็นว่ามันจะมีความเน้นนมน้ำผึ้งนะคะ ไม่ได้เน้นชาแล้วนะคะ มันจะคนละแบบกับพวกชาดำเย็นเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูชาไทย honey latte แก้ว 12 ออนซ์ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทำเป็นสูตร 16 ออนซ์กันบ้างค่ะ ก็เป็นสูตรง่ายๆเหมือนเดิมค่ะ 16 ออนซ์นะคะ เนี่ยจะใส่นมสดรสจืดลงมาที่ 4 ออนซ์นะคะ นี่ก็เทเลยค่ะ 4 ออนซ์ นี่นะคะ น้ำผึ้งค่ะ นี่จะเทน้ำผึ้งที่ 1 ออนซ์นะคะเทเลยน้ำผึ้ง 1 ออนซ์ อันนี้เป็นหวานปกตินะคะ แต่ว่าหวานมากหวานน้อยก็เหมือนเดิมค่ะ ก็ปรับสูตรที่เราชอบกันเนาะ เทเลยนะคะ ด้วยความที่น้ำผึ้งเขาเหนียวนะคะ อาจจะต้องใช้ช้อนช่วยขูดหน่อยนะ แล้วเราก็คนค่ะ คนแรงนิดนึงนะคะ ก็น้ำผึ้งเขาจะได้เข้ากับนมได้ดีอะค่ะ คนแรงนิดนึง ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำผึ้งเขาไม่ละลายนะคะ แล้วก็อยู่ก้นแก้วอย่างนั้นเรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำแข็ง น้ำแข็งนะคะ เต็มแก้วเหมือนเดิมค่ะ ทีนี้เนี่ยจะใส่ชาไทยค่ะ ชาไทยเราจะใส่น้ำชาเนี่ยที่ 2 ออนซ์นะคะ ก็คือ 60 ml นี่นะคะ 60 ml ค่ะ เราก็ท็อปหน้าได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะได้มาเป็น Thai tea honey latte เรียบร้อยแล้ว นมข้างล่างก็คือนมน้ำผึ้งนั่นเองนะคะ honey latte นะคะ ต่อไปค่ะ แก้ว 22 ออนซ์กันบ้างนะคะ สูตรง่ายๆแบบนี้แหละ 22 ออนซ์นะคะ นมสดค่ะ เราจะใส่นมสดกันลงมาที่ 5 ออนซ์นะคะ ก็ต้องเพิ่มไปตามขนาดแก้วนะคะ เนี่ยก็ใส่นมสด 5 ออนซ์ค่ะ นี่นะคะ 3 ออนซ์ แล้วก็มาอีก 2 ออนซ์นะคะ นี่นะคะ 2 ออนซ์ สำหรับน้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งเนี่ยจะใส่น้ำผึ้งเนี่ยลงมาถ้าหวานปกติก็คือ 1 ออนซ์ครึ่งค่ะ หรือ 45 ml นะคะ ก็เทเลย ประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าใครจะเอาหวานมากหวานน้อยก็คือเพิ่มรสกันเอาเนาะ เทเลยนะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากัน จริงๆ ถ้าเราจะเสิร์ฟแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งแล้วเดี๋ยวให้ลูกค้าค่ะ เขาไปคนเอง แต่เน่มองว่าถ้าเราเสิร์ฟแบบนี้จริงๆอ่ะสวยงามนะคะ แต่ลูกค้าจะลำบากตอนคนนะคะ เพราะว่าพอเราใส่น้ำแข็งแล้วน้ำผึ้งยิ่งแข็งค่ะ มันก็จะทำให้กลายเป็นแบบเขาเรียกว่า คือมันก็จะเหมือนได้น้ำผึ้งมาเปล่าๆชั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆเราจะมาลองเสิร์ฟแบบนี้ก็ได้นะ เอางี้ดีกว่าอ่ะแก้วนี้เดี๋ยวนี้ไม่คนให้แล้วกัน จะได้เผื่อบางคนจะเอาเป็นไอเดียก็ได้นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วเราใส่น้ำแข็งได้เลยค่ะ สำหรับบางร้านที่อยากให้ลูกค้ามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันคือน้ำผึ้งแท้จริงๆนะมันไม่ใช่เป็นไซรัปน้ำผึ้งนะอ่ะอย่างนี้เลยนะคะเป็นฮันนี่นะคะลาเต้คือนมค่ะแล้วก็น้ำชานะคะถ้าเป็นสูตรแก้ว 22 ออนซ์นะคะน้ำชาเนี่ยจะใส่มาที่ 75 ml ค่ะ ก็คือ 2 ออนซ์ครึ่งนั่นเองนะคะ แล้วก็เทมาค่ะประมาณนี้นะคะ 75 ml อันนี้ก็เทเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะเห็นไหมคะตอนนี้เราก็จะได้มาเป็น ชาไทยฮันนี่ลาเต้นะคะในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือน้ำผึ้งรองก้นแบบนี้เลยค่ะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะว่าแต่ละสูตรที่ทำเนี่ยค่ะได้ความหวานหอมหวานมันของนมได้กลิ่นน้ำผึ้งยังไงบ้างนะคะแล้วเข้ากับชาเป็นยังไงบ้างมาชิมกันค่ะ อ่ะแก้วเล็กกันก่อนเลยนะคะแก้ว 12 ออนซ์ค่ะเดี๋ยวนี้จะดูดนมน้ำผึ้งก่อนละกันนะคะข้างล่างค่ะ ก็ได้เป็นนมหวานๆหอมๆน้ำผึ้งนี่แหละจริงๆแค่นมก็อร่อยแล้วนะคะเนี่ย เราจะดึงแบบดึงหลอดเนาะดูดแบบดึงหลอดนะคะ ได้ชาเข้ามาด้วยอร่อยเลยอะ คืนนี้เนี่ยก็จะได้มาเป็นแบบเป็นชานมน้ำผึ้งเลยอะแต่ว่ามันไม่หนักนะคะเพราะว่าเราไม่ได้ใส่พวกนมข้นหวานอะไรลงไปเลยเราก็เลยจะได้เป็นแบบความนมน้ำผึ้งเบาๆอะค่ะแต่ว่าหวานหอมน้ำผึ้งนะคะ เดี๋ยวเราคนเนาะคนให้เข้ากัน พอคนเข้ากันยิ่งอร่อย คือมันจะเป็นแบบเหมือนชานมที่ไม่ได้เนื้อหนักๆอะค่ะแล้วก็มีความหวาน ทีนี้มันจะเป็นหวานหวานน้ำผึ้งอะเนาะหวานน้ำผึ้งมันก็จะไม่เหมือนเราหวานแบบหวานน้ำเชื่อมอะค่ะมันจะมีความหอมของน้ำผึ้งเข้ามาด้วย เฮ้ยนี่ชอบเลยนะคะเนี่ยอร่อยอะดูมีประโยชน์เนาะมีความใส่น้ำผึ้งแทนน้ำเชื่อมนะคะแล้วก็แทนนมข้นหวานด้วย มาดูแก้ว 16 ออนกันบ้าง คุยได้มากเลยอะ อร่อยค่ะดีมากดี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  ไปลองทำดูนะคะถ้าร้านไหนมีน้ำผึ้งค่ะธรรมดาเราจะมีแต่แบบชามะนาวน้ำผึ้งอะไรอย่างนี้เนาะเราลองดูค่ะทำเป็นแบบลาเต้น้ำผึ้งแบบนี้เลย คุยได้ได้ได้ อ่ะทีนี้มาดูแก้ว 12 ออนแก้ว 12 ออนนะคะที่เน่แชร์ไปค่ะว่าถ้าเราไม่คนให้ลูกค้านะคะจริงๆเวลาเสิร์ฟแบบมันดูสวยงามค่ะแต่นี้เวลาที่เรากินเนี่ยค่ะบางทีพอลูกค้าคนเองเนี่ยค่ะ มันจะมีความที่แบบ น้ำผึ้งมันจะละลายเข้ากับนมยากอ่ะเดี๋ยวลองดูกันนะ น้ำผึ้งมาเป็นก้อนเลย แต่ก็ดีนะ ถ้าวันนี้น้ำผึ้งเต็มๆเลยแบบนั้นนะคะ ก็แล้วแต่นะคะ ลองดูไอเดียดูค่ะ ก็ให้ลูกค้าหมั่นคนเอานะคะ เราก็ นี่ก็คนไปค่ะ มันจะคนละลายยากนิดนึง เพราะว่า มันเย็นจัดแล้วอะมันมีน้ำแข็งลงไปแล้วอะน้ำผึ้งมันก็จะแบบ ไม่เข้าง่ายนะคะ แต่เราก็ได้เป็นชาไทยอะคือชาไทยก็แบบอันนี้ไม่หวานมากนะคะ น้ำผึ้งมันยังกองอยู่ข้างล่าง แต่ในว่ามันก็อาจจะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเนาะ เหมือนกับเราดูดแล้วเราก็ได้ความน้ำผึ้งขึ้นมาก่อนอย่างเงี้ย น้ำผึ้งขึ้นมาแบบตามหลอดเลยอะ เอ้ยก็ดีอีกแบบหนึ่งนะ แต่มันก็จะไปแบบเหมือนคนละรสชาติกันเลยนะ น้ำผึ้ง แล้วก็มาเป็นเหมือนชานมแบบที่ไม่หวานมากเบาๆแบบนั้นนะคะ ก็แล้วแต่เลยนะคะ ไปลองดูค่ะว่าอยากจะเสิร์ฟแบบไหนนะคะ นี่ก็เรียกว่ามาแชร์ให้ค่ะสำหรับวิธีการเสิร์ฟแบบชาไทย honey latte นะคะ เราจะแบบคนให้ลูกค้าเลยหรือให้เขาไปคนเองอย่างนี้ก็ได้ แต่ก็สวยดีเนาะดูแบบดูมีความน้ำผึ้งแท้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ใช่แบบเป็นไซรัปน้ำผึ้งก็ถ้ายังไงไปลองดูนะคะทำแล้วชอบไม่ชอบยังไงมาคอมเมนต์บอกกันค่ะ หรืออยากจะให้มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรก็บอกเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวนี้จะหาความรู้ดีๆ แล้วก็เมนูอร่อยๆค่ะมาแชร์ให้ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee กันด้วยนะคะ กดติดตาม Subscribe ค่ะ Oriental Coffee Channel กดกระดิ่งกันด้วย จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ชาไทย honey latte ค่ะ ต้องเป็นเมนูที่มีอยู่ในร้านแล้วนะคะ ไปลองทำกันดูเลยค่ะ ขอบคุณมากที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ